บริษัทมโหฬารเบเกอร์ฉลองเปิดร้านต้อนรับปีใหม่ปี 2568 โดยนางสาวละลินนิญาฎาแก้วเสมาหรือคุณแนนทุ่มทุนมหาศาลเนรมิตพื้นที่กว่า 5 ไร่เป็นร้านขายปลีกใจกลางเมืองลพบุรีหน้าใหม่ในวงการทำให้จังหวัดลพบุรีมีเงินหมุนเวียนเศรษฐกิจเมืองลพบุรีดีขึ้นมีโปรโมชั่นช่วงปีใหม่มาเสนอลูกค้าทั้งแถมทั้งแจกสินค้ามากมายฉลองเปิดบริษัทในวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 บริษัทมโหฬารเปิดตัวมโหฬารเบเกอร์เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนลพบุรีรวมแหล่งสินค้าอุปโภคบริโภคคุณภาพดีเมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันอังคารที่ 7 มกราคม 2568 ได้รับแจ้งจากฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัทมโหฬารจำกัดเป็นร้านขายปลีกน้องใหม่วงการขายปลีกสาขาแรกสายเลือดคนลพบุรีรู้คนลพบุรีว่าต้องการอะไรโดยนางสาวละลินนิญาฎาแก้วเสมาหรือคุณแนนนักธุรกิจหญิงไฟแรง CEO กรรมการผู้จัดการบริษัทมโหฬารจำกัดได้ส่งร้านขายปลีกสาขาแรกใจกลางเมืองลพบุรีภายใต้ชื่อมโหฬารเบเกอร์คาดว่าจะติดตลาดในจังหวัดลพบุรีทางบริษัทมโหฬารจำกัดจะมีพิธีเปิดร้านมโหฬารเบเกอร์ในพื้นที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นสาขาแรกจัดทำพิธีเปิดในวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 จัดพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นางสาวละลินนิญาฎาแก้วเสมาเปิดเผยตอนหนึ่งว่าบริษัทมโหฬารเบเกอร์เป็นร้านขายปลีกเป็นสายเลือดของคนลพบุรีโดยแท้พร้อมพบกับสินค้าราคาประหยัดคุณภาพดีที่มโหฬารเบเกอร์เพื่อตอบสนองคนลพบุรีทุกความต้องการของลูกค้าในพื้นที่อย่างแน่นอนมโหฬารเบเกอร์การออกแบบด้านสถาปัตยกรรมที่มีความทันสมัยมีพื้นที่บริการขนาดใหญ่แหล่งรวมสินค้าอุปโภคบริโภคคุณภาพดีราคาประหยัดหลากหลายกว่า 2,000 รายการมีมาให้ลูกค้าเลือกซื้อตามความต้องการของคนลพบุรีและอำเภอใกล้เคียง รวมถึงโซนพักผ่อนหย่อนใจเพื่อให้เป็นสถานที่แห่งความสุขในทุกวันและทุกคนในครอบครัวบริษัทมโหฬารเบเกอร์ยังได้ร่วมส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ให้ได้มีโอกาสจำหน่ายสินค้าในห้างสรรพสินค้าเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนบอกได้เลยว่าใครมาที่มโหฬารเบเกอร์จะว้าวทุกราคาเป็นราคาส่งใครทำเบเกอรี่ไม่ต้องตุนสินค้ามาที่ร้านเราท่านจะได้ราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกไม่ต้องตุนก็ได้ราคาทุนไปเลยมโหฬารเบเกอร์มีแป้งทำขนมแป้งทำอาหารจำหน่ายมากกว่า 500 ชนิดไส้ขนมนมเนยน้ำตาลทุกประเภทอุปกรณ์แต่งเค้กน้ำตาลแต่งเค้กกัมมี่เยลลี่น้ำหวานน้ำเชื่อมไซรัปกลิ่นสีผงชงดื่มแยมซอสผลไม้ผงชาเมล็ดกาแฟ ท็อปปิ้ง สารเสริมชนิดต่างๆ บรรจุภัณฑ์กล่องขนมเค้ก กล่องขนมไทย กระทงใบตอง หลอดแก้วน้ำ ฝา ถ้วยฟอยล์ ถุงซิป ถุงหิ้ว มากกว่า 2,000 แบบ อุปกรณ์ทำเบเกอรี่ สินค้าแช่เย็นต่างๆ รับสกรีนบรรจุภัณฑ์ ตัดสติกเกอร์ เริ่มต้นที่หลักร้อยชิ้น มโหฬารเบเกอร์ ยังจำหน่ายวัตถุดิบ อุปกรณ์ และบรรจุภัณฑ์ทุกชนิด รวมแหล่งสินค้าอุปโภคบริโภคคุณภาพดี และขอเชิญมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดบริษัทมโหฬารจำกัดตั้งอยู่เลขที่ 200/12 หมู่ 7 ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ขอเชิญพบกับกิจกรรมส่งเสริมการขายพิเศษต่างๆ เพื่อสร้างสีสันในการช้อปปิ้งให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องโดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีเพราะท่านคือญาติสนิทของบริษัทมโหฬารเรียนเชิญท่านร่วมเป็นเกียรติเปิดบริษัทมโหฬารในวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีรับประทานอาหารเช้าสไตล์บุฟเฟ่ฟรี และเวลา 8 นาฬิกา 29 นาทีเริ่มเข้าสู่ลำดับพิธีเปิดบริษัทมโหฬารเลขที่ 200/12 ถนนเฉลิมพระเกียรติ ถนนหน้าโรงเรียนพระนารายณ์ กศย หมู่ที่ 7 ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี รหัสไปรษณีย์ 15,000 ด้วยจิตคารวะอย่างสูงจากครอบครัวแก้วเสมา โทร 062-535-2832 นะครับ
สวัสดีค่ะแนนนะคะเจ้าของร้านมโหฬารค่ะตอนนี้เปิดใหม่นะคะก็คือถ้าจะมาร้านนะคะก็คืออยู่ก่อนถึงโรงบอลลูนเนาะนะคะมาจาก สามแยกไฟแดงบัวหลวงนะคะก็คือตรงเข้ามาเลย900 เมตรก็จะถึงร้านเราเลยนะคะร้านของเราจำหน่ายเกี่ยวกับวัตถุดิบเบเกอรี่และก็ packaging ค่ะบอกเลยว่า packaging ของเราถูกมากแล้วก็วัตถุดิบของเรานะคะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะใครที่เป็นแบบว่าสายเบเกอรี่นะคะชอบทำเบเกอรี่ไม่ว่าจะเป็นร้านน้ำชงหรือร้านคาเฟ่นะคะแนะนำให้มาเลือกซื้อสินค้าที่ร้านเราค่ะวันที่ 12 มกราคมนี้นะคะทางร้านของเราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะพบกับกิจกรรมมากมายและก็บูธชงชิมนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นของแถมของแจกเยอะมากๆอยากให้มากันทุกคนนะคะ ลูกค้าค่ะเวลาใช้บริการที่ร้านมโหฬารแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ คือเดินสะดวกเดินง่ายค่ะ สินค้าก็คือเลือกได้เยอะเลยค่ะ มีสินค้าให้เลือกเยอะก็คือที่มานี่เพื่อนแนะนำมานะคะเนี่ย
อ๋อ อ๋อเพื่อนแนะนำมาก็เลยมาใช่ไหมคะ
ใช่เพื่อนแนะนำมาก็เลยมาแล้วแบบว่าพอมาเดินอุ๊ยสินค้าเลือกเยอะมาก
มโหฬารสมชื่อไหมคะ
สมชื่อมากเลยค่ะแล้วเดินสะดวก
แพคเกจจิ้งถูกไหมคะราคาถูกไหมคะ
ถูกค่ะถูกกว่าที่อื่น
ถูกนะคะ ถูกกว่าที่อื่นใช่ไหมคะแล้ววัตถุดิบเป็นไงบ้างคะ
ใช่ วัตถุดิบดีนะคะแล้วก็แบบเหมือนกับว่าใช่มีครบทุกอย่างเลย
มีครบเนาะ ก็คือถ้ามาก็คือเลือกครบจบที่นี่เลย
จบเลยค่ะเลือกได้หลายอย่าง
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นมาซื้อของที่ร้านมโหฬารหลายรอบมาก อันนี้อยู่ร้านอะไรนะคะ
อยู่ร้านแซ่บเสวยครับ
ร้านแซ่บเสวยเฮ้ยร้านดังของลพบุรีเลยนะคะเนี่ย
ใช่
ทำไมถึงเลือกซื้อ ของที่ร้านมโหฬารคะ
ครบครันมากเลยครับ มาทีไรก็ได้ของครบไม่ต้องวิ่งหาที่อื่นเลยใช่ครับ
อ๋อแล้วราคาเป็นไงบ้างคะ
ถูกใจเลย
ส่วนมากที่ใช้เป็นพวกไหนอะคะ
จะเป็นพวกกล่องใส่ของบรรจุของอะไรพวกนี้
อ๋อ เกี่ยวกับอาหารใช่ไหมคะก็คือราคาก็คือแบบได้
ใช่ครับ ได้
แล้วก็มาก็คือของครบ
ของครบครับ
เนาะเพราะมาหลายรอบมากเลย ขอบคุณนะคะที่ใช้บริการ
ลง member ไว้แล้วด้วย
ลง member ไว้แล้วด้วย ลืมบอกลูกค้านะคะ ถ้าใครมาซื้อของร้านเรามีเขาเรียกนะคะ สมัครสมาชิกก็คือได้รับคะแนนสะสมไปด้วยไว้แลกของรางวัลสิ้นปีนะคะ ลูกค้าค่ะ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว PK News ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วรายงาน สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์